วันนี้จะมาสอนวิธีเป่าไฟฟู่นะครับ ตั้งแต่ คนที่ยังเป่าไม่เป็นนะครับ ยันถึง ระดับมืออาชีพนะครับ ไฟฟู่ที่ใช้ผมจะใช้อยู่สองแบบนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี้มันจะร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับเป่าแกนนี่ดีมากนะครับ เปลวไฟจะไม่แรงแล้วก็ สำหรับคนที่ ยังเป่าไม่เป็นจะแนะนำตัวเล็กนะครับ เพราะว่า ถ้าตัวใหญ่ไฟมันจะแรงกว่า มันจะพองได้นะครับ ตัวใหญ่นี่ผมก็ ผมใช้ตัวใหญ่อยู่นะครับ สำหรับเป่าฝา เข้าแกนนะผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ตัวนี้ไฟจะแรงนะครับ แล้วก็ปรับได้หลายอย่าง ตัวนี้ก็จะ ญี่ปุ่นก็จะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ นี่ made in Japan นะครับ ตัวนี้ก็ธรรมดานะครับ ตัวละร้อย แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เป็นแนะนำเป็นตัวเล็กนี่นะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่จะไว้สอน หลังๆนะครับ โอเค สำหรับ เป่าแกนนะครับ จะใช้ไฟยาวออกมาประมาณ เซนครึ่งถึงสองเซนนะครับ จะไม่ใช้ไฟแหลมยาวมากนะครับ โอเคเรามาดูสเต็ปหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลยนะครับ ให้ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นจะแนะนำให้ใช้ประมาณสี่มิลมาลอง ฝึกก่อนนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ จะฝึกเป่าด้านนอกก่อนนะครับ สเต็ปแรกนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ตัวหนีบหรืออะไรจับครับ แล้วแต่ถนัด อันนี้ จะทาหรือไม่ทา น้ำยาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งนะ โอเคสองฝั่ง เอาฝั่งที่ยังไม่ได้ทาก่อนครับ นี่ครับ ให้เปลวไฟแหลมๆมาโดนกับ โดนกับ ขอบสันนี้นะครับ นี่นะให้ตรงแหลมๆมาโดนพอดีอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป่าแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ ช้าๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะใสเห็นรอยตัดด้านตรงข้ามเลยนะครับ แล้วก็เป่าไปเรื่อยๆให้ครบสี่ด้านครับ ฝึกเป่าด้านนอกก่อนนะครับ ให้ไม่พอง บางคนก็จะเป่าพองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็น ค่อยๆไปช้าๆนะครับ ให้เปลวแหลมๆโดน ขอบ นี่ครับ นี่ไฟหมดพอดีไม่เป็นไร ให้ดูตรงที่ ยังไม่ได้เป่ากับตรงที่เป่านะครับ เนี่ย ตรงที่เป่ามันจะใสนะครับ ตรงที่ไม่เป่ามันจะขุ่น ลองฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ลองฝึกก่อน ผมเติมแก๊สแป๊บนึงแก๊สหมดพอดี โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้เป่านะครับเดี๋ยวจะเป่าซ้ำ นี่นะครับ เราสามารถเป่าซ้ำได้นะครับ ถ้าตรงไหนที่ไฟมันยังไม่โดนนะมันก็จะขุ่น เดี๋ยวดูหาดูก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังมีขุ่นๆบ้างเราสามารถซ้ำได้ ซ้ำปุ๊บมันก็จะใสหมด นี่ครับให้ลองสักสี่มิลเอามาลองก่อนนะครับ เป่าสี่มุมอย่างนี้ก่อนนะครับ จนกว่าเราจะไม่พองเราก็จะไป step สองต่อนะครับ อันนี้ step หนึ่งนะครับเลเวลหนึ่ง โอเคลองฝึกดูครับ